โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นการยกระดับสินค้าเกษตรในระดับชุมชนและหมู่บ้าน ด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การแปรรูปสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย การวางแผนการผลิตเชื่อมโยงกับตลาด และการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร เสริมสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันเกษตรกร และพัฒนาเศรษฐกิจ คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้มีมติในที่ประชุมพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย คือบ้านต้นผึ้งใต้ หมู่ที่ 7 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และพิจารณาคัดเลือกสินค้าเป้าหมายที่ร่วมโครงการคือทุเรียน แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน บ้านต้นผึ้งใต้ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่รวมของหมู่บ้านทั้งหมด 49 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 30,700 ไร่ ตำบลโป่งน้ำร้อนตั้งอยู่ทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทาง 160 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองอำเภอฝางไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 6 กิโลเมตร สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีภูเขาสูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศ มีประชากรทั้งหมด 504 ราย จำนวนครัวเรือน 216 ครัวเรือน และประกอบอาชีพเกษตรกรจำนวน 146 ครัวเรือน บนพื้นที่การเกษตรประมาณ 962 ไร่ ส่วนใหญ่ทำการเกษตรคือส้มและหอมหัวใหญ่ จากการจัดการเวทีเพื่อทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน พบว่าเกษตรกรมีความต้องการโครงการส่งเสริมและพัฒนาทุเรียนสายน้ำแร่ฝางให้มีมูลค่าสูง เพื่อให้เกษตรกรได้รับการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการผลิตทุเรียนและสินค้าผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร สำนักงานเกษตรอำเภอฝางได้ส่งเสริมและพัฒนาทุเรียนสายน้ำแร่ฝางให้มีมูลค่าสูง เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน ส่งเสริมการทำเกษตรที่ได้มาตรฐาน GAP ลดต้นทุนการผลิต และเป็นการสร้างผลผลิตมูลค่าสูงให้แก่ชุมชน